ทักทายพี่น้องทุกหม่องทุกวันครับ <laughs> มื้อนี้บ่าวเต๋าอยู่อ่างครับผม อ่างเก็บน้ำบางพระเนาะ เป็นยังไงพี่น้อง บรรยากาศเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องครับอ่ะมื้อนี้บ่าวเต๋ามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำบางพระเด้อ
พานี่หมอมาเที่ยวด้วยครับ
นี่หมอบลูก นี่หมอบครับอุ้ยจะเป็นเจ้าคนสวยเนาะนี่หมอบ สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบอนครับผม มื้อนี้บ่าวเต๋ามาเที่ยวครับ เที่ยวอ่างเนาะ อ่างเก็บน้ำบางพระ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างขึ้นไปชมบรรยากาศเนาะ นี่ละย่างขึ้นไปนี่ละ เป็นสันเขื่อนสันอ่างเนาะ โอ้ บันไดคือหลายขั้นแท้เนาะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ เอ็ด สอง สาม โอ้ แต่ปวดขาเถอะเนาะบัดนี้ เอาขึ้นไปเบิ่งเทิงๆว่า สีงามบ่เนาะ บ่าวเต๋าเอารถจอดไปพูน พูนทั้งใต้พูน แถวนี้ก็จอดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ แม่กับลูกคือนั่นขึ้นมาแท้ โอ้สั่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ ดวงอาทิตย์กำลังสีตกเนาะ ประมาณห้าโมงนะครับห้าโมงหน่อยๆเนาะ มื้อนี้ก็เที่ยวมืดๆพี่น้องเอ้ย ฮัลโหลฮัลโหล Good morning Good morning How are you เนาะ อ่างเก็บน้ำ โอ้จริงๆแล้วจุดจุดชมวิวอยู่ทางพุ่นเนาะทางพุ่น เดี๋ยวบ่าวเต๋ากะสิ พาไปทางพุ่นละแต่ว่าก็ มันมีหม่องจุดชมวิวหม่องหนึ่งอยู่พุ่นเนาะแต่ว่าบ่าวเต๋าบ่ได้ ไปเพราะว่า ไปแล้ววังหันนี่เพิ่นบ่ให้จอดรถเนาะ จอดรถมันเต็ม นะครับสูงนะครับพี่น้องเออ สูงเนาะ ตอนบ่าวเต๋ามาปีแรกๆหญ้าเขียวงามเลยเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังตัดเนาะ โอ้ได้กำลังขาขนาดพี่น้องเลย อยู่อ่างเก็บน้ำบางพระครับอ่ะตำบลศรีราชา เฮ้ยบ่แม่นอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ เนาะบอกพี่บอกน้องเฮา เอาฝากในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่เพื่อสิได้เป็นการให้กำลังใจกันเนาะ โอ้จุดชมวิว พี่น้องเห็นบ่อันดำๆนั่นนั่นอยู่ปลายมือบ่าวเตา เนาะ เดี๋ยวพุ่นละเดี๋ยวบ่าวเต๋าจะลงไปผ้าขี่รถแปลงพุ่นละเนาะ อ้าว ตอนนี้ย้อนเสียงตะเวนกำลังจะตกดินนะครับอ่ะพูนทางพุ่นเป็นทะเลเด้อพี่น้องเอ้ยพูน พูนปลายมือบ่าวเต๋าเป็นทะเล มาคามันบ่ทันได้คำเดี๋ยวบ่าวเต๋าจะพาไป ชมบรรยากาศตะเวนตกดินเนาะอยู่ทะเล ติดตามให้ให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามาเบิ่งเขามาชมเนาะเขามาให้กำลังใจกันครับ อ่าเดี๋ยวบ่าวเต๋าให้เบิ่งสามร้อยหกสิบองศาเนาะ